สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูล่างแบบ 9 ชุด จับคู่แบบ 9 ชุดกัน ก่อนไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เอาตัวนี้ไปใส่กัน ประจำวันที่ 1/10/67 ล่างจับคู่ ล่างจับคู่กัน <laughs> เราจะใช้เลขที่ออก 9 เอ้ยเฮ็ดยากเครื่องขนาดเลย 095 095 867 867 ล่างไปที่28หน่วยที่2ที่4ขอ2 122ขอ4 728ขอ4นะ728เนี่ย เราจะใช้หลักแสนคูณ3 1 2 3หลัก10บน หลัก10ล่าง มานี่10หลักหน่วยเราจะใช้หมื่น ครั้งที่4ไม่ได้ใส่ ใส่แต่ครั้งที่2เนาะ หมื่นบวกร้อยครั้งที่2หมื่นบวกร้อยครั้งที่2 2ไม่มีไม่ใช่ ตัวนี้ไม่ใช่78 78นี่ไม่ได้ใช้ ไม่ได้ใช้ไม่เอา เอาแต่ครั้งที่2ก็คือร้อยครั้งที่2 0ยังไงก็ได้0 0บวก6บวก2 9บวก2ก็คือ6 7 8 6 7 8เป็น8 9 0 9แล้ว10 11 1 4 7เลขไปที่49จับคู่ก็คือ81 84 87 91 94 97 01 04 07 9ชุด9ชุดเราจะใช้เลขออกไปที่94ต่อมาเลขที่ออกก็คือ199 199 606ครั้งที่สองล่างก็คือ94คอ2ครั้งที่สอง 220 220เหมือนเดิมแสนสามครั้ง1 2 3หลัก10 1ครั้ง10ล่าง1ครั้งแล้วก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักร้อยครั้งที่สองก็คือ3 1เป็น3บวก0บวก9 9บวก2เท่ากับ9บวก3 9แล้ว10 11 12ได้2 3 4 9แล้ว10 11 12ได้2 3 4 5 6 7 8ได้8 บวกผิดยังไปหรือเปล่า 92 9 แล้ว 10 11 ได้ 1 <laughs> โอ้ยเนาะ 1 แล้ว 2 3 4 ได้ 4 4 แล้ว 5 6 7 ได้ 7 นะ โอ้ยเนาะ 8 นี่ไม่ใช่ เอาออก <laughs> ขอโทษขออภัยบวกผิด จับคู่ก็คือ 21 24 27 31 34 37 41 44 47 บอกผิดไปได้ ขอโทษขออภัย ต่อมาเลขที่เอาปัจจุบันเราจะใช้ตัวที่จะเอาจริงๆ เลขออกไปที่ 37 โอ้เด็กน้อยหยอกกัน บ้านใกล้กัน เลขที่ออกไปก็คือ 608 662 37 ครั้งที่สองหรือข้อสองก็คือ 40 9 904 เหมือนเดิมเราจะใช้แสนสามครั้ง 10 บนหนึ่งครั้ง 10 ล่างหนึ่งครั้ง แล้วก็ใช้หลักหมื่นบวกหลักหน่วยหลักร้อยครั้งที่สอง ก็คือ 3 6 18 บวก 6 บวก 3 0 บวก 9 6 บวก 3 เป็น 9 9 บวก 8 เป็น 7 7 8 9 บวก 1 บวก 1 9 บวก 0 ก็ได้ 9 9 บวก 3 9 แล้ว 10 11 12 ได้ 2 2 บวก 3 เท่ากับ 5 จับคู่กันก็คือ 7 9 7 2 7 5 8 9 8 2 8 5 9 9 9 2 9 5 ก็จะประมาณนี้ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะ 9 97 79 98 89 99 ไม่แน่ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้น ชอบ 98 ชอบ 98 98 จัดไป ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆ รวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า